ฟังจากปากพระเอกดาวรุ่งเคลียร์ชัดปมสัญญาช่องสามจะอยู่หรือไป ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือหนาหูว่าพระเอกดาวรุ่งมีนพีรวิชญ์ อรรถชิตสถาพรกำลังจะหมดสัญญากับค่ายวิกสามพระรามสี่และพระเอกหนุ่มอาจจะไม่ต่อสัญญางานนี้ได้เจอกับหนุ่มมีนในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วสัญญารอบแรกที่เซ็นไปกับช่องสามจะหมดแล้วเร็วมากเลยความจริงงานไม่น้อยเลยนะที่ออกมาหน้าจอรอบแรกเซ็นไปสามปีปีแรกโดนโควิดเต็มๆเลยแล้วเรามีงานเก่าอยู่ด้วยก็ขอโอกาสเขาเคลียร์ทางช่องก็ใจดีให้เราเคลียร์สรุปปีแรกไม่ได้ทำงานที่เป็นของช่องสามเลยเปิดมาปีสองตอนนี้เวลาแค่สองปีถ่ายไปห้าเรื่องแล้วอย่างที่บอกว่าละครมันถ่ายนานมากก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยปีหน้าน่าจะออนอย่างต่ำๆ สองถึงสาม เรื่องละครของช่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วสัญญาก็จริงๆใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ก็คุยกับทางผู้ใหญ่บ้างแล้วครับก็ยังมีโอกาสดีก็คงจะต้องต่อสัญญาอยู่ด้วยกันต่อส่วนเรื่องของมีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหมในการต่อสัญญารอบนี้เราว่าทุกคนก็คงไม่มีอะไรมากมายหรอกครับแต่ทุกคนก็จะมีความต้องการหรือเงื่อนไขที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายมันต้องอยู่ที่ไปคุยกันอีกทีว่าเราพอใจอะไรกันตรงไหนอย่างที่บอกทุกวันนี้สบายใจมากถ้าทางผู้ใหญ่สบายใจกับเราเราก็เดินทางร่วมกันได้ต่อสบายครับยังไม่มีแพลนเปลี่ยนทิศทางไปไหน